สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะใน Yimsuay Channel วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวีเนียร์ค่ะ วีเนียร์คือการทำเคลือบฟันเทียมนะคะ เอามาแปะที่ผิวหน้าฟันที่เราอยากจะต้องการแก้ไขอย่างเช่น คนที่มีฟันห่าง ฟันบิดซ้อนเกเพียงเล็กน้อย ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยวีเนียร์ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ เรามักจะทำวีเนียร์บริเวณฟันหน้าบนนะคะ ส่วนใหญ่จะประมาณ แปด ซี่ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการยิ้มของแต่ละคน เช่น ถ้าบางคนมีลักษณะการยิ้มที่กว้างมากนะคะ เห็นไปถึงซี่ข้างในก็อาจจะต้องทำถึง สิบ ซี่ด้วยกันค่ะ วิธีการทำวีเนียร์นะคะ หมอก็จะทำการกรอหน้าฟันเพียงเล็กน้อยค่ะ เมื่อเทียบกับการทำครอบฟันแล้ว วีเนียร์จะมีการสูญเสียเนื้อฟันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะแต่ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะการเรียงตัวของฟันด้วย อย่างเช่น ถ้ามีลักษณะฟันที่ยื่นออกมาข้างหน้ามากกว่าซี่อื่นๆนะคะ แล้วเราอยากจะทำวีเนียร์ให้ฟันเรียงเรียบสวยงาม เราก็อาจจะต้องกรอฟันบริเวณที่ยื่นออกมามากกว่าบริเวณซี่อื่นๆค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะใช้วีเนียร์ในการแก้ไขลักษณะฟันแบบไหนกันบ้างข้อแรกนะคะ คือคนที่มีฟันห่างค่ะ ถ้ามีฟันห่างและขนาดของซี่ฟันเราไม่ได้ใหญ่จนเกินไป เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการทำวีเนียร์ ก็จะสามารถปิดช่องว่างได้ทันทีเลยค่ะ ข้อสอง ลักษณะฟันที่มีการบิดซ้อนเก แต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะข้อสาม คนที่มีสีฟันที่เข้มมาก เหลืองมาก หรือว่าฟันมีลักษณะสีคล้ำดำจากการกินยานะคะ บางชนิดอย่างเช่น ที่เขาเรียกกันว่าฟันเตต้าค่ะ ข้อสี่ ฟันตกกระ สำหรับฟันที่มีลักษณะผิวหน้าไม่เรียบนะคะ ทำให้ไม่สวยงาม เราก็สามารถใช้วีเนียร์แปะนะคะ ปิดบริเวณผิวหน้าให้สวยงามได้ค่ะข้อห้านะคะ คนที่มีสีฟันเพียงบางซี่ที่ไม่เหมือนกับซี่อื่นๆนะคะ เราก็สามารถทำวีเนียร์แปะเพื่อทำให้สีใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกับฟันข้างเคียงได้ค่ะข้อที่หกนะคะ สำหรับคนที่อยากได้ฟันขาวมากๆนะคะ อย่างเช่นบางคนเคยทำการฟอกสีฟันมาแล้ว แต่ยังรู้สึกไม่พอใจในสีฟันของตัวเอง อยากมีฟันขาวเหมือนดารานะคะ อย่างที่เขาเรียกกันว่าอยากมี Hollywood Smile ก็คืออาจจะต้องทำวีเนียร์แปะเพื่อที่จะได้เลือกสีฟันให้ขาวได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะข้อที่เจ็ดนะคะ คือคนที่มีลักษณะฟันบิ่นนะคะ หรือว่าปลายฟันแตก อันเนื่องมาจากบางทีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะเกิดลักษณะปลายฟันที่ไม่สวยงาม ฟันสั้นจนเกินไป วีเนียร์ก็สามารถช่วยแก้ไขได้ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือสำหรับคนที่มีรูปร่างฟันผิดปกตินะคะ อย่างเช่น บางคนจะมีฟันหน้าที่มีลักษณะเล็กผิดปกติ หรือว่ารูปร่างไม่สวยงาม เราก็สามารถจะทำวีเนียร์นะคะ ให้มีรูปร่างตามธรรมชาติ หรือว่าตามลักษณะฟันข้างเคียงได้เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะคะ และพอจะทำให้ทราบว่าวีเนียร์สามารถช่วยแก้ไขลักษณะฟันแบบไหนได้บ้างนะคะ หรือว่าฟันของเราสามารถที่จะทำวีเนียร์ได้หรือเปล่า วีเนียร์ก็จะมีข้อดีสำหรับคนที่ไม่อยากจะจัดฟันนะคะ อย่างเช่นคนที่มีฟันซ้อนเกเพียงเล็กน้อย วีเนียร์ก็สามารถช่วยแก้ไขได้ โดยระยะเวลาในการทำวีเนียร์ก็จะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งหรือว่า สอง ครั้งแค่นั้นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ